ยินดีต้อนรับจ้า
แล้วครับเปิดหาใครกันดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add LINE Junebiko
1,200 ใบจะได้ C6 ไหมเอางี้ดีกว่าลุยนะเปิดขายแล้วนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
เสียงชัดแจ๋วมาก อ๋อคุณจั่วไพ่ผิดใบสินะครับ ไป เปิดตู้ไหนคือไหนคุ้มเปิดขายก่อนดิ
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห ไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย
การแสดงที่อุทิศ
โอ้โหลีน่ามากูตากูจะบอดใช่ปะเนี่ยโอ้โหหลุดไปแล้วล่าสุดหลุดไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยอย่าบอกนะ มาแล้วหนึ่งตัว น้องๆ ไม่ถึง200นะตัวแรก มาแล้วครับผมมีโฮ หลุดเลทอีกแล้วหลุดเลทอะดิ งานไวเดี๋ยวต้องไปเทสอีกมาแล้วตัวที่สอง หลุดเลทแต่ไม่ถึง200โอเคปะมี3ตัว
ขอให้โชคดีนะ
C6 อยู่ไม่ไกล C6 อยู่ไม่ไกลอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย มาแล้วถ้ากดถูกใจก็ขอให้ดวงดีอ่ะวันนี้แค่นั้นแหละโอเคได้ตัวหนึ่งรู้เรื่องดีอะไรแล้ววะ3ขาด2ขาด2ขาด2ตัวเราขาดแค่2ตัวเว้ย
สวัสดี
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
อุ้ยอย่าบอกนะ โอ้โหทากะมึงมาทำไม อุ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ย4ขาด1อะไรวะเนี่ย
ขอให้โชคดีนะ
เฮ้ย โอ้ลุกไอ้เหี้ยแต่มึงมาเยอะเกินลุกไรเลิฟไอ้ลุกไรเลิฟมา การันตีการันตี มี1,400อุ้ยโหใช่ปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยซีเบต้ามาไงนี่แต่ดี เฮ้ยโห1,400ตอนแรกเรามี1,400แล้วเปิดไปโอ้ยเสียน้อยถือว่าเสียน้อยนะใช่ปะ1,400ได้แล้วดวงดีจัด400-500ใบได้อยู่1270ลบ950กูใช้ไป320ใบเหรอวะกูใช้ไปแค่300 320โอ้โหเฮีย ใช้ไปแค่320เองมาแล้วเว้ยสวัสดีครับเช้าเช้าซีในสาย stream มี Dota 2แทบไม่ได้การันตีเลยมาก่อนตลอดโอเคถือว่าผมโชคดี มาแล้ว ลองปั้นตัวนี้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดอีกตัวหนึ่งไม่สนพลังป้องกันห่วงโซ่เหล็กกดขี่หลุมศพแห่งโซ่ไม่สนป้องกันหาก HP ของตนเองในโอกาส70ความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลถูกโจมตีครบ3ครั้งทำงาน1ครั้งเฮียดวงดีจัดเลยว่ะอัพเวลอัพเวลมันเพิ่มตัวมันเพิ่มมันตัดคีเท่าไหร่คี27เปอร์คี27แล้วก็ตัวมันมีอยู่แล้ว23 27บวก23 50ทำอีก50แค่ทำคี50ก็น่าถึงแล้วเดี๋ยวลองก่อนใจเย็นเบสมันมีอยู่แล้ว50น่าจะไม่ยากเราจะเอาตัวอะไรออกในนี้เราจะเอาตัวอะไรออกแคโอปะ จุดอ่อนคีขาด2จุดอ่อนขาด2น่าจะพอได้แล้วแต่ไม่รู้ว่า damage น้อยไปเปล่าวะไอ้2,000มาฟัก damage 2,000น้อยไปปะลองปะนอกน้อยไปน่าต้องสัก3,000เหี้ยเครียดว่ะหรือเป็นเพราะมันเวลหนึ่งวะมันเวลหนึ่งเองนะเก็บเวลก่อนได้ปะไปเวลก่อนไปเวลก่อนแป๊บนึง รีวิวอากิระให้หน่อยโอ้โหไอ้เหี้ยกูเพิ่งทำตัวนี้เสร็จมึงให้กูรีวิวอีกตัวแล้ว
รออยู่ที่บั้นปลายชีวิตเจ้า
โอ้ย ไอสัตว์3,700แล้วไอ้เหี้ย3,700เลยนะเว้ยนี่ไม่ได้ใส่ ATK เลยนะดูดิเยอะแล้วไอ้เหี้ยอัตราคีมันเกินมาว่ะไม่เกินนี่หว่า29ถูกแล้ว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 ไม่เกินไม่เกินกูมั่วกูมั่วลอง21เลยอะมาหลายคนสงสัยฟาร์มได้ไหม เขาบอกว่า ไม่สนป้องกันเกมนี้คือจอด def 40ดูดิ เฮ้ยโหจะแรงปะนี่
ระวังความมืด
ครึ่งหลอดว่ะทุกคน อันนี้คือฟาร์มสุดละสันร้าย20ได้ปะโอ้ย ได้ดิสัตว์อย่างแรงเลยมึงเห็นไหมนะสบายน้องฟาร์มได้ไอสัตว์สองที่ตาย แต่ผมใส่เซตจุดอ่อนอยู่ครับใส่เซตจุดอ่อนอยู่ตอนนี้ฟาร์มได้ฟาร์มได้หลายคนสงสัยฟาร์มได้ไหมคำตอบแม่งอยู่ตรงนี้เลยอันนี้คือไม่ได้อัพ skill ด้วยนะ C6 ไม่ได้อัพ skill จบแล้วครับมันต้องมี3ไฟนะถึงได้โล่ป้องกันไม่เป็นไร นี่ไง นี่ไง
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีนะ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่แหวนฟาร์มด้วยใส่แหวนสู้อยู่ <coughs> ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เจาะเอ้ยไม่อันนี้ร้อยอ่ะแรงปะล่ะถ้าเด็กไม่มีสามไฟอ่ะเดี๋ยวกูจัดในฉากที่เด็กไม่มีสามไฟอีกได้หมดเอาเด็กไม่มีสามไฟนะ อ่ะตอนนี้คือ ไม่มีไฟ โอเค จะโดนเตะตายไหมมาดูกันลุ้นเลย โอ๊ยตายสัตว์กูบอกเลยว่าตาย
เอาไว้ให้ดีนะ
นี่โชคดีมันเตะเด็กอีกรอบนึง ชิบหายแล้ว หรือกูใช้ skill ผิดวะ มีโอกาสตายอยู่วะพูดกันตรงๆเลยนะเมื่อกี้ไอตอนสุดท้ายเห็นปะมันไปตีเด็กอีกตัวหนึ่งทำไงดีอะแหวนชุบยังไงก็ไหวครับผมแหวนทุกคนมีแหวนอยู่แล้วหนึ่งวงอย่างน้อย ใครจะมาฟาร์มก็ใส่แหวนเอาแต่กูฟาร์ม20-1นะนี่20-1นะ skill ไม่ up นะถ้ากู up skill ก็น่าจะเดือดกว่านี้ปะ เนี่ยโดนเตะ2,000ละ แล้วมึงนึกภาพว่ามันโดนข่วน กำลังจะเป็นลม ยังไง
ในความงามของข้ามีปีศาจซ่อนอยู่
โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราจะไป ลองกับ คนนี้ดีกว่าเราลองกับพลใจดีกว่า skill ไหนอะอยากลอง skill ไหนหรือว่าลองแม่ง skill แม่งก่อนเลยเอาแม่งก่อนเลย2 skill เนี่ยมาดีไหมลองแม่ง2 skill นี้ก่อนเลยอ่ะเปิด skill ล่างอะไรวะศัตรู4คนไม่สนป้องกันนะอันนี้ทะลุนะยังไม่ up skill ยังไม่ up skill บนเหรอ TC ก่อนไหมมัวบ้านงานไปก่อนเปิดใจเปิดแล้ว ล่าง HP เปอร์เซ็นต์เหรอเปอร์เซ็นต์ HP อ๋อข้างล่างมันเลือดยิ่งลดเยอะยิ่งแรงใช่ไหมเอาละครับผมเราเปิดมาที่บ้านของอโพโลใจบ้านแรกครับไปแล้วครับผม skill โซ่
ราษฎร
ตายไปหนึ่ง
ของฉัน
แค่นั้นแหละ
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
skill ที่สองทำงาน เฮ้ยเพตันตายไปเลยตัดยังไม่ได้ยิงอันนี้เลย อุ้ย ไหวปะเนี่ย โอ้โหพี่เต้ยไหวปะครับ
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์สิ้นดี
ฟังเสียงแม่งนะชิบหายแล้วพี่เต้ยไหวเปล่า
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
บึมบึมบึม
เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหมจะคู่ควรกับคำชื่นชม ทุกคนคะ
ไม่สามารถฟื้นฟูพีได้ยิงเข้าไป ขี่ปรมาณู
จงเผยโฉมตัวตน
โดนเร่งเทิร์น ฮึบอยู่
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย ขอให้ น่าตลกสิ้นดี
สำเร็จโทษไปเรียบร้อยตายไปหนึ่ง ไพ่มันเริ่มทำอะไรสักอย่างหรือยังวะ
ตัวแทนเอ๋ย
ว่าโดนโควิดตายแล้วนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย6,000นะไอสัตว์เห็นไหมน่ะ14,000
ความยุติธรรม
14,000แรงนะ
นี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ
แรงนะ IOC 6กับใครที่2ควรใช้ตัวไหน PVP ดีครับ ดีที่สุดคือการเราไปลองเอง อันนั้นคือดีที่สุดละ เดี๋ยวเราจ่ายดับศูนย์
รักษาไม่มีวันกลับคำ
จ่ายดับศูนย์
ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
จ่ายดับศูนย์ละ ปานิซ่าติดแค่ตัวเดียวหรือ
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ทะลุป้องกัน ดับศูนย์ไม่ติดอะดิรอบนี้ติดแค่ไอตัว โอเคตาย โดนดับศูนย์
ไปซะ
ศูนย์สิ้น อาจจะต้องไปแก้ของนิดนึงเอา speed เราต้องเปิดก่อนเลย comp เนี้ย
สินคดี
comp นี้ถ้าเราเปิดก่อนอะยังไง อยู่ที่ดับศูนย์ว่าติดกี่ตัว
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหมเดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
ต้องเปิดก่อนเท่านั้นอะไม่งั้นแม่งเสียเปรียบเกิน
ทำให้เรื่องแย่ลงน่าตลกสิ้นดี มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ลดจุดอ่อนน่าจะไหวอ่ะเดี๋ยวเราไปทำ speed เอางี้เดี๋ยวไปทำ speed เดี๋ยวนี้เลย โอเคไหม เดี๋ยวลด stat
เข้ามาสิเข้ามาเลย
ลด stat ทำ speed ไม่ต้อง C12 หรอกไอ้เหี้ย C6 มันรู้ผลตั้งแต่ C6 แล้วตัวเก่งไม่เก่งนะ อันนี้ speed 8แล้วก็ใส่เสื้อเอาแต่ speed เลย speed 8เหี้ยมีแต่เสื้อ speed แบบกากๆอ่ะตอนเนี้ย speed 8อัตราคี speed 8เหมือนกัน speed 4อีกสัก turn ไปทุกคนตาท้ายแบบของจริง กูเปิดก่อน
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
โอเคโดน stun จบ turn ไม่ได้เล่น
ต่อต้านไป ก็มีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง
เป็นร่างทดลองของข้า
ขอให้ น่าตลกสิ้นดี
หอกแข็งเพลิง
จงลุก
จงคุกเข่าให้แก่ความ
เออ
ร่วงไปซะ
จริงๆเราต้องจ่ายซีซีแต่เราเลือกที่จะต้องอุ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วว่ะกูรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่าจะปัญหาละ จุดอ่อน 3,000 จุดอ่อน 2,000
ขอให้
มาเว้ยจุดอ่อน 2,000
ล้มเหลว
ยังไง มึงไหวไหม
ความยุตินักล่าสีขาวเริ่มสังเวย
ตัวนี้ไม่แข็งมาก
ขอจง
โอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> เพตันไม่ไหวเลยเฮียพ่อมึง ตีธรรมดาดอกละ 2,000 กูนึกว่าแทโอปาดเมื่อก่อนแทโอปาด 2,000 นะเว้ยติดจุดอ่อนด้วยสรุปน่าจัด C6 ไหมโหดทำสั้นๆเลยนะควรมีทุกบ้านโอ้โหได้วัวแต่กำลังคิดอยู่ว่าตัวมันแม่งควรจะเป็นเซตต้านทานไหมวะไอ้เฮียเลยขอแค่มันได้ตีธรรมดาเอาจริงนะเราจะสามารถยอมแลก damage ได้ไหมวะกับเซตจุดอ่อนอะคิดว่าไงไปใส่ต้านทานถ้าไปต้านทานเพตันไม่น่าเข้าหรือเต้ยจะลอง damage เราจะหายไปแค่เอาจริง damage เราหายไปแค่ 35% นะตอนเราติดจุดอ่อนอะลองปะล่ะ ลองดิ แต่ต้านก็ต้องเปิดก่อนครับ ปึ๊บโอเค
จงลืมตา
เราไม่เป็นไร
สีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ปึ๊บ
รักษาไม่มีวันกลับคำ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไปก็ไร้ความหมาย
หยุดดับศูนย์ ดับศูนย์สี่ตัว
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอเค ลองดูว่ามันยังแรงอยู่ไหม ว่าก็ยังได้นะเอาจริง
มาซัดกันสักตั้ง
พวกมึงว่าไง
ขอแบบแบ่ง
มันก็ยังแรงนะเว้ย
หลังเวอร์ น่าตลกสิ้นดี จงกลายเป็นเท่าทุลี
ต้องลองเจอทีมถึก มันซัดคาม่าตายไหม
เปลวไฟเอ๋ย
กูว่าตาย
เบา
มันก็จุดอ่อน 5,000
เวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบความให้แก่พวกเรา
โอ้โห 9,900 นี่ก็ยังแรงนะเอาจริง
ถ้าไม่พอใจก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
damage ก็ยังนำอยู่ไปไปไปไอ้เหี้ยเปิดอีกตัวก่อนไหม
เฮ้ยใจเย็นดิดูผมก่อนเปล่าไม่รู้กี่ทีละไป
ผมว่าพี่ดูผมดีกว่ามาผมเปิดอากิล่าละอากิล่า
ลุยเลย
C6
ไอเต้ยเปิดอะไร
เลือกเปิดอากิล่า
ดูของเต้ยก่อนดีกว่า
อ่ะมาดูมาดูมาดูมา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 หมูเด้ง
รุ่นใหญ่มาวะ
อากิล่า C6 ตอนนี้มี 1,038 ใบ
อากิล่า16อ่ะ 1038กี่ทีกี่คลิก
ไปเริ่ม
กี่คลิกครบ
ของผมเน้นเร็วพี่ไม่ต้องห่วง
เปิด 1 2
เฮ้ยสองใบว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอากิล่าหนึ่งเฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยใครมาว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย เฮีย
ไอ้เหี้ยพี่ตามแม่งของจริงว่ะพี่
มาตู้นี้ได้ไงวะไอ้เฮียแล้วมึงเอาดวงกูไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มาไงไม่รู้
What the fuck bro one click to roll bro are you serious right now bro
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
5ที6ที
เฮ้ยโอ้โหนับไปด้วยเหรอ <coughs> มีสอดไส้ปะเนี่ย
7ที 8ที
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
การันตีปะเนี่ย
มันง่ายยังวะ
เฮ้ยอะ
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหาง่ายจังวะ
พี่ทามลูดี้มาอะไรวะเนี่ย
เอ้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ใช่ไอเต้ยแล้วไม่ใช่ไอเต้ยแล้วเป็นพี่ทามแล้ว
ไอ้เหี้ย เอ้ยโหพี่ทามเกิน
เอ้ยจอดับไอสัตว์จอดับ
เฮ้ยเอาเฮ้ยได้มายัง
เฮ้ยด
มายัง
ีดีดิเออ
จอมายัง
เฮ้ยมึงอยากพับจอดิ
ไอ้เหี้ยบอกถามอยู่เนี่ยจอมายังจะเข้าไปดู
เออ มาแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะเฮ้ยพี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใช้ไปแม่งไม่ถึงร้อยใช้ไป100
เฮ้ย ไอ้เต้ย
ใบได้กี่ตัวเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เรียกจุงโกะมานี่ดิจุงโกะอ่ะที่ว่าเปิดยากๆอ่ะ
เฮ้ยโหย
ทำไมมันง่ายจังวะ
มั่วไปหมดแล้วตอนนี้
โอ้โห my god bro are you serious right now
เฮ้ยโห
ไอ้เหี้ยมันทำได้ยังไง
เหี้ย 100 ใบเหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ลงกูที่เละเทะไปหมดแต่ตอนนี้
เออแล้วคือแบบบึกบักบึกบักอ่ะหลวงเต้ยอ่ะ
โอ้ใครก็มา
มันทำได้ยังไงวะไอ้เหี้ยใครมาพร้อมกับไอ้เรื่องชื่ออะไรนะอารา
อากิล่า
กาลากาบากาลาบาอะไรอากิระ
ลูดี้ก็มา 100 ใบ
ไอดีแม่งเกิดอะไรขึ้นวะ
ทีสองแล้ว
10อันนี้คือ10ทีปะ10กว่าที
เออ10 ที
ไอ้เหี้ยทำไมมันขนาดนี้วะมันปล่อยเลทปะเนี่ย
1 2 3ขาด3ขาด3
แล้วถ้ากูไม่ได้นะกูจะรู้สึกเจ็บใจมาก
ใจเย็นเดี๋ยวผมนั่งดูพี่ขาด3ช่วยนับด้วยใช่ป่าวะ
ไปด้วยกันไปได้ไกลขาด3ไป
ไปไหมไป
1
มีสอดไส้ไหม
ไม่มีสอดไส้อะไปแก
ไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้โห
3 4
เฮ้ย
4แล้ว
เฮ้ยนอกมาไงวะเนี่ย
ได้ใช้ได้ใช้
ได้ใช้ได้ใช้อันนี้ได้ใช้เลย ทีมเดสทีมเดสมาพอดี
ทีมเดสทีมเดสทีมเดส
อันนั่น IDGM <laughs> แอมหมายบอก IDGM มา
มา
มาไว้มากี่ใบ
6 7
เฮียไม่มาแล้วป่ะพี่ช่วยพูดอะไรทีมันหายไปหมดแล้ว
8 มึงเอาไปเยอะแล้วมึงเอาไปเยอะแล้ว
เฮียเอ้ยไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย
เอาอีกเอาอีก
ไม่มาเลยดิ
มาเซมาโซมีมีซีมามา
เฮ้ยโอ้โห
ซีโม
ไอ้เฮียลิขสิทธิ์ปะเนี่ยมาละ
ปล่อยจริงครับ40 โลเฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
ไม่อันนี้การันตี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 
โอเค
เฮียกูว่าเริ่มแม่งใช่เริ่มไม่ใช่ละไม่มาละ
ตกใจ
แม่งเริ่มไม่มาละ
ไม่ใช่เริ่มไอ้เหี้ยนี่ละกลับมาสู่ปัจจุบัน
ไอ้เฮียมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไงวะพี่
นั่นน่ะสิ
เฮียความจริง
ให้ร้องเพลงไหม
อ่ะสักนิดนึงสักท่อนหนึ่ง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหการันตีว่ะเต้ยเอ้ยครบแล้วว่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ครบยังก็เมื่อกี้ได้อีกตัวหนึ่งอันนี้ได้อีกตัวหนึ่งก็เด้งแล้วปะบีบอย
ดูแป๊บขาดตัวหนึ่งพี่ตามผมเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเสกให้เลยเสกให้
ผมขายไป300แล้วว่ะตอนนี้ใช้มาเยอะเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ไงเห็นไหมเสกให้แล้วเมื่อกี้เพิ่ง add โค้ด
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ดาวแดงกันดิพี่ชายโอ้โหยูชิน
เอ้าไอ้เหี้ยใส่โค้ดผิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสกมาเสกโค้ดเอาดีพี่เอาดี
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวนึงเข้าหลังบ้านแป๊บนึง
ได้
อากีล่าบวก1
โอ้โห
แอดชัตเทิล01 underscore
น่าโดน400ว่ะคุ้มเปล่าวะคุ้มแหละเนาะได้รูดี้มาตัวหนึ่งได้นั้นมาอีกน่าจะการันตีแหละใบนี้น่าจะการันตีละ
การันตีไหมการันโตการันตี
400การันตีไปอ่ะใช้ประมาณ400
500 โล
400ดิมัน1,000อ่ะ98
400 400ได้ 46
46แล้วก็ได้ไข่ตัวหนึ่งแล้วก็ได้รูดี้อีกตัวคุ้มอยู่นะพี่
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ คือเดือนนี้มันมากี่ตัวแล้ว
ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้
มันมี O7K มาแล้วตู้หนึ่งใช่ปะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ตัวใหม่2ตัว
<coughs> อะไรนะมันมาประมาณ2 อาทิตย์2ตัว
เฮีย2 อาทิตย์2ตัวตายทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ
สิ้นเนื้อประดาตัวพอดีใช่ไหม
สิ้นเนื้อประดาตัว
<coughs> นะ
ผิดเวลาป่ะไอ้เหี้ย
เราไปลองอารีนา
stream ผิดเวลาเหมือนแบบนกที่แม่งแบบบินตอนนกกะเช้าไปบินตอนคืนมันก็อาจจะบินชนต้นไม้
เละเทะเลยเหรอ
มันไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเราต้องเปิดด้วย skill อะไรวะไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวฮิวมันจะไหวเหรอวะทีมเดสลองก่อนเปิดบนอากิล่าไหมไม่งั้นอาจตายใจเย็นเชื่อมั่นในเนียเชื่อผมได้
ยังไม่ดูเลย
ดูอันนี้คือทีมเดสแบบ 100% ทีมเดทในความฝันเอ้ยเจอทีมถึกว่ะเฮ้ย
เทพธิดาโปรดมอบพลังแก่
ดูพลังนะเดี๋ยวดูพลังทีมเดทนะ
อันนี้อะไรเปิดก่อนโยยุน็อกโยยุ
หนอกโยยุเลยล่อ
น็อกโยยุเสร็จปุ๊บ
อันนี้คือถอดกางเกงถ่ายตูด
โยยุแบบว่ามาตีก้นฉันสิ
เออ
ครับเมียกระโดด เอาใช้ก่อนอันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
ติดเดทติดเดทติดเดทเห็นไหมเดทบนหัวมันอะติดเดทสอง
ติดละ
ติดเดทแล้วก็เป็นเดโวอันนี้คือแชร์ damage กัน
เรโวคือโดนทุกคนเหรอ
ใช่แชร์ damage กันไง ติดเดทสามละ ทำคลิปหลอกแม่งเลย
แต่ที่หนึ่งมันไอ skill หนึ่งคืออะไรฮะมีโอกาสติดเอส2ตัว 100%เหรอ
นี่ไงตายไปหนึ่งไม่มีเดท 100% ดิ ติดเดทติดเดทก็คือติดเดทเฉยๆ
แล้วมันติดกี่ตัวโอกาส
ตายวะ skill หนึ่งเหรอ
อืม
สามตัว ตอนนี้ติดเดททั้งทีมแล้วแต่ว่ามันเด้งขึ้นมา
กี่เปอร์เซ็นต์
ติดเดท35% ติดเดทสี่ทีมถึก
เอาเป็นว่ากูหยุดแค่นี้แหละ C2
เอาเป็นว่าพี่ดูแล้วกันเก่งไหม หนอกกระโดด ปูวก เลือด 100% หายไปเลยแรงไหมล่ะ จริง
เหมือนเอามาใช้ผ่านด่านวะ
จริงถ้าผ่านด่านนี้เก่งแน่นอนกู confirm เลย ผ่านผัวไปแล้วตัวหนึ่ง ที่ว่าไงอะ ได้เวลาปิดฉากกูจะปิดฉากทีมมึงนี่แหละทีมเดททนตีน เริ่มใหม่ยังเปิดไทโอเหมือนเดิมไหมครับตัวใหม่เปิดตัวใหม่ดีกว่าครับผม
ไอ้เหี้ย
ถ้ายังไม่มีไทโอ เดทเชื่อมโยงเป็นไงล่ะหายไปแล้วนะ ตายไปเลยอะ
กูไปหาลูดี้
เอาคลิปไปลงตอนเจอแต่ทีมถึกเดี๋ยวกูคลิปทำซิปช็อตเจอแต่ทีมถึกดีกว่า ดูอีกใช่ไหม เป็นไง 6,300 แล้วเริ่มมา 6,600 เมื่อกี้
เริ่ม 6,600 พอใช้ทีมเฮี้ยนี่เหลือ
เออ
6,300
เออ
แต่ว่าเจอทีมตึก
ดู อันนี้นี่เจอทีมอันนี้เจอทีมกาย
อาจจะทีมเทโอด้วยนี่น้องๆยังไม่ตื่นมาเปิดยังไม่เปิดตัวละครใหม่ยังหลับอยู่ ทำงาน
เจอไทโอเจอไทโอเว้ย
โห C2 อะ
ปาดหนึ่ง
เฮียมึงดูดาวมันดิเทโอ C6 ที่เหลือมันไม่มีดาวเลยนะ อันนี้มึงลงมาขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ ก็กูลองทีมเดสไปเรื่อยๆอ่ะ ไปแล้วชุบไม่ได้ เติมน้ำมันเต็มถังโดนช็อตเหลือโค้อย่างเดียว
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ไม่ต้องห่วงเรามีชุบนั่นไงมาแล้ว
ชุบได้แค่ตัวเดียวอันนั้นติดดับศูนย์
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด ถ้าจะทำลายความชั่วร้าย
เดทติดเดทแล้วแม่งเด้ง
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
โหปาระเบิด
เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
ตายหมด กด stop ไปเต้ยกดออกไปไอ้เพิ่งดูจบเลยรับไม่ได้วะ
เหมือน ไม่ทันวะกูไม่มีแรงไปกดแล้วเอาละครับมาสรุปหน่อยพี่ดามจากที่พี่นั่งดูมาทีมเดสเป็นไง
เอาละครับสรุปถ้าใครยังติดด่านฝันร้ายครับจัดไปเลย C6 เต็มข้อ
<laughs>
แต่อย่าเอามาหลอดในอารีนาแล้วกันนะถือว่ากูขอละ